สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เพิ่นนะคะ ข้าวต้มผัดนะคะ ข้าวต้มผัดถั่วเหลืองค่ะ นะคะพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสูตรมันเอียงสิให้นะคะ ให้ไว้ตรงใต้คลิปนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะ สูตรนี้สามารถเอาไปเฮ็ดขายบ้านเฮาได้นะคะพี่น้อง ใส่บักกล้วยเข้าไปแน่นะคะ แต่ว่าเอียงบ่ได้ใส่ มันจะมีสองแบบนะพี่น้อง ข้าวต้มผัดใส่บักกล้วยและข้าวต้มผัดบ่ใส่บักกล้วยนะคะพี่น้อง เอียงบ่ได้ใส่กล้วยนะคะ เอียงผัดใส่กับถั่วเหลืองค่ะ เนี่ย นะคะ อืม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรนี่เด้อค่ะพี่น้อง สาววานรก็สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อีก อีกช่องทางหนึ่งเอียงฝากไว้นำเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพจนะคะ ชื่อเพจสาววานรคนไกลบ้านคือกันค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือถั่วเหลืองนะคะพี่น้อง ถั่วเหลืองเอียงเอามานึ่งนะคะ เนี่ย หนึ่งสามสิบถึงสี่สิบนาทีนะคะพี่น้องให้มันสุกนะคะ ถั่วเหลือง นี่ข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง ยังใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวนะคะ มื้อนี้ยังไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวดำนะคะพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวเราก็เอามานึ่งนะคะ นี่ยังกำลังนึ่งค่ะ อีกสักสิบนาทีก็สิแล้วละค่ะ นึ่งให้มันสุกนะคะพี่น้อง แดนนะคะพี่น้องก็พลิกแพลงเอานะคะ มาเบิ่งข้าวต้มผัดว่ามีอีหยังแหน่นะคะพี่น้องว่าเอียงใส่อีหยังแหน่นะคะ หลักๆมันเอียงสิมีเอียงใส่มื้อนี้เอียงใส่ข้าวจ้าไอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาวแล้วพี่น้องเฮามาแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ อันนี้คือห้าร้อยกรัมนะคะ ครึ่งโล นึ่งแล้วนะคะ นึ่งแล้วนี่คือห้าร้อยกรัม แล้วก็ ถั่วเหลืองค่ะพี่น้อง ถั่วเหลืองอันนี้เอาไปแช่นะคะ ก่อนสิแช่เฮาก็ล้าง ล้างให้มันน้ำจนใสนะพี่น้อง แล้วก็แช่ไปคืนนึงแล้วก็มานึ่งนะคะ อันนี้ก็นึ่งแล้วคือห้าร้อยกรัมนะคะ ถั่วเหลืองเฮาค่ะ แล้วก็ กะทิค่ะพี่น้อง กะทิเฮานะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อ่า น้ำตาลมะพร้าวเฮาค่ะ สองก้อนค่ะพี่น้องนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ เฮาสิเอาหมู่นี้ลงไปผัดซ้อน ซ้อนคนเพิ่นนี่นะคะ มันสิตกตะกอนนะคะ นะคะ เอาน้ำ เอาลงเลยค่ะนะคะ พอเอาลงปั๊บพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวลงเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวลงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวลง แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลอาทรายเฮานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เทลงเลยค่ะ เฮาก็สิกวนนะคะ กวนให้กะทิมันแตกมันพุ่นละพี่น้องนะคะ น้ำตาลละลายกะทิแตกมันนะคะ อยู่บ้านเฮาสั่นผู้ใดมีอัน มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ พี่น้องมันจังสิหอมนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ค่ะนะคะ ละเอียงก็สิเอาข้าวลงไปค่ะพี่น้องข้าวเหนียวนะคะ ที่เฮานึ่งแล้วเนี่ยเอาลงไปเลยค่ะ นะคะ เอาลงไปเลยค่ะ เอาลงไปผัดค่ะพี่น้องนะคะ เราก็สิผัดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง จนมันแข็งๆพุ่นล่ะพี่น้องนะคะนี่ อันนี้ยังเป็นน้ำอยู่นะคะ แล้วเอียงก็สิใส่ ถั่วเหลืองลงไปเลยค่ะนะคะถั่วเหลือง ใส่ถั่วเหลืองลงไปเลยค่ะผัดนำกัน ผัดค่ะพี่น้องที่นี่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ รสชาติถ้าบ่หวานนี่พี่น้องเติมน้ำตาลเข้าไปได้นะคะ เอียงคิดว่าสูตรที่เอียงให้มันโอเคแล้วนะคะนี่เราก็สิผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นะคะ เอียงเพิ่มเกลือเข้าไปให้เป็นหนึ่งช้อนชานะคะ พี่น้อง เอียงเพิ่มเข้าไปอีกครึ่งนึงนะคะเมื่อกี้ นะคะ เราก็สิผัดอีกสักหน่อยค่ะนะคะ อ่อนกันนะคะพี่น้อง เราก็สิจับเขาจังซี่นะคะ จับเขาแล้วเอียงสิตัด ตัดนะคะพี่น้อง ตัดเป็นจังซี่ ให้เป็น รูปคือวงกลมนี่ค่ะ นะคะ นี่มันจะเป็นจังซี่ค่ะ นี่ เอียงก็สิตักขนมใส่ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง แล้วแล้วแต่ความยาวของ ใบกล้วยเฮานะคะ พอใส่จั่งซี้เอียงก็สิพันค่ะ พันเข้าหากันจั่งซี้นะคะ แล้วเฮาก็สิจับปลายมันค่ะ จับปลายมันนะคะพี่น้อง ปลายตรงนี้ จับเข้าไปหากัน ตรงนี้คือกันค่ะ ตรงนี้ก็จับปลายมันพี่น้อง เพราะว่าใบกล้วยมันบ่ค่อยดีค่ะ มันสิได้ส่ำนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้เรา อันนี้นึ่งประมาณสามสิบนาทีนะคะ พี่น้อง อันนี้อย่างหนึ่งนะคะ นี่อีกสักแป๊บหนึ่งกะ กะแล้วนะคะ อีกห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะ มันสุกแล้วนะคะ พี่น้อง อืม